สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาพ้อกันคือเก่า Hello everybody, come to join with me. I have my lunch time. สำบายดีพี่น้อง Hello 大家好，又見到金婆婆啦。金婆婆嚟食泰國嘢啊！飲醬魚肉，飲醬辣椒。 Today I have vegetable here and then the egg here, the rice, and the fish chili sauce, fish chili sauce, spicy. Come to eat with me, everybody. Come on, come on. มาเด้อจ้า มากินข้าวแซ่บๆ นำกันจ้า กินข้าวเที่ยงเด้อจ้า กินข้าวเที่ยง มา มา มาแซ่บๆ นำกันมา น้ำพริกปลาร้าปลานิล ไข่ต้ม ผักลวก โอ้ แซ่บด้วยล่ะ อร่อย Very yummy. 好食啊！嚟啦嚟啦，一齊食啦嚟啦！邊個食緊啊？一路食一路睇啊！特別好味㗎。อันนี้หิวข้าวจ้ะ 烚蛋綠菜。嗯，特別好味㗎。กินข้าวแซ่บไปแล้วมันก็จะอ้วนอีกแล้วนะ เมื่อวานคืนเพิ่งไปหาหมอมา หมอบอกฉันน่ะ <coughs> ไขมันสูง ให้ฉันกินอาหารแบบว่าไม่มีน้ำมัน กินน้ำพริกนี่แหละ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน อร่อย กินไวแท้ จะรีบไปไหน <laughs> คือฟ้าวกินแท้ <laughs> ไม่ได้ไปไหนหรอกจ้า ทำงานเสร็จแล้ว 有啲人話點解我食嘢食得咁快，食得咁急嘅？我做晒嘢㗎啦，食慢啲啦。กินช้าๆ หน่อย จะกินไวหลาย มี FC บอกว่าฉันกินข้าวไว กินแบบไม่ต้องหายใจ <laughs> วันนี้อากาศดี มะระ 苦瓜 กินผักเยอะๆ แล้วกัน ไขมันสูง 前日我去睇醫生，醫生話我膽固醇高，糖尿病就冇嘅，我冇糖尿病，我膽固醇高啫。咁啊，食嗰啲冇煎炸嘢啦。หมอให้ฉันกินอาหารไม่มัน ให้ลดซีฟู้ด อย่ากินอาหารทะเล อาหารทะเลทำให้ไขมันสูง กินน้ำพริกนี่แหละ ไข่ต้ม กินข้าวน้ำพริกอร่อย มันก็จะกินได้เยอะ มันก็จะอ้วน กินข้าวอร่อย จะกินผักเยอะๆ โอ้ย แซ่บ กินข้าวอร่อย ฉันดูข่าวในเฟซบุ๊ก เขาว่าผัวเมียทะเลาะกัน เรื่องที่ว่าผัวไม่ทำการบ้าน ไอ้ผัวไม่ทำการบ้าน กินแต่เหล้า กินแต่เหล้า งานการไม่ทำ การบ้านไม่ทำ ไอ้เมียก็โมโห ไปฆ่าผัวซะเนี่ย <laughs> โอ้ย มันอะไรกันนักกันหนานะ แค่ไม่ทำการบ้าน มันก็สบายตัวแล้ว ไม่ทำการบ้านนั่นน่ะ ผู้ชายผัวไม่ทำงานการบ้าน โมโหผัวไปฆ่าผัวซะน่ะ ล่ะ 有嗰啲新聞咧，我睇新聞咧，泰國啊新聞，有嗰啲老公咧，成日都飲酒，又唔做家務嘅，家務係乜嘢咧？做愛啊，又唔做愛啊，成日都飲醉酒，個老婆嬲，殺死公啊，啊，因為佢唔做功課啊，啊，佢唔做功課，因為佢唔做功課啊。老婆殺死老公，咁都得嘅。 <laughs> 男人唔搞你就好噶啦，舒舒服服係咪先？ <laughs> 唔使嬲噶。ไม่ต้องไปฆ่ามันหรอก โอ้ย มันไม่ทำการบ้าน ก็ดีแล้ว จะได้สบายตัว ไม่ต้องมีใครมายุ่งยาก ไม่ต้องมีใครมาจู้จี้จุกจิกกวนใจ นอนก็นอนสบาย นี่อะไร โมโหผัวไม่ทำการบ้าน ไปฆ่าผัวซะนี่ เออ <laughs> เอาไว้กินอีกมื้อนึง ยังมีขนมจีน แต่ว่าจะกินยำขนมจีนดีไหมเนี่ย สักเย็นๆ เอาไว้ก่อน หิวก็จะกินนะ ไม่หิวก็แล้วไป เหลือน้ำพริกครึ่งถ้วย ไข่ต้มเอาไว้กินกับ เผื่อทำยำขนมจีน เหลือมะระ เหลือแตงกวาไว้ กินกับยำขนมจีนแล้วกัน กินแค่นี้ก่อน กินพออิ่ม อย่ากินอิ่มจัด อิ่มจัดแล้วมันจะทำให้อ้วน หมอบอกว่าอย่าให้ฉันกินอิ่มจัด แค่กินอิ่มแบบพอดีพอดี 醫生同我講話，唔好食得咁飽，食幾餐，食少少咁樣，食冇煎炸嘢啦，冇食咁肥膩嘢啦，冇食嗰啲有脂肪嗰啲嘢啦，冇食海鮮啦，啊，有好多嘢我都唔食得㗎吓。มีอาหารหลายอย่างที่ฉันกินไม่ได้นะ ฉันก็จะลด พยายามจะลดอาหารหน่อยนะ ลดอาหารหน่อย พวกมัน พวกอะไรพวกเนี้ย พวกอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย กินน้อยๆ หน่อย ไม่ต้องมากินน้อย เราไม่ต้องกินเลยแหละ <laughs> เพราะว่ามันขึ้นมาสูง เที่ยวก่อนไปดู ไปหาหมอมา 3.4 เนี่ย พอเมื่อวานซืนไปแล้ว 4.8 มันขึ้นมา คอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลมันขึ้นมา 4.8 ไม่ไหวแล้ว ฉันต้องลดอาหาร ฉันต้องงดอาหารมั่งละ เอาไว้ค่อยเจอกันใหม่จ้า เอ้า สำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นมหาเศรษฐี เป็นก่อสร้างอย่าจุกเลยสร้างอย่าไฟหล่อล่า ห้อยๆ ซ้ำๆ มา 身體健康啊，大家再見啦，ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า